สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตสถานะตลาดข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกประจำช่วงเย็นวันนี้นะครับ อย่าลืมนะ ใครที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำนะครับ นักลงทุนก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID P เปาโป P P A O P O ได้เลยนะครับผม VT Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 50 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินและในส่วนของโปรโมชั่นใหม่จาก Forex for You ครับทุกท่านใครสนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกก่อนเลยนะครับ ก็จะยังคงเป็นประเด็นเกี่ยวกับโควิด -19 เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราไปเริ่มต้นกันที่ประเทศจีนก่อนเลย ตัวนี้ผมได้ข่าวมาจากนะครับทางเพจเรื่องเล่าเช้านี้สำนักข่าวต่างประเทศมีการรายงานว่าไวรัสโควิด -19 ย้อนกลับมาเยือนเมืองอู่ฮั่นโดยสำนักงานใหญ่ด้านการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 มณฑลหูเป่ยตอนกลางของจีนรายงานการตรวจพบประชาชนในนครอู่ฮั่นเมืองเอกของหูเป่ยจำนวน7รายเป็นแรงงานต่างถิ่นที่ทำงานในเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีอู่ฮั่นสถานการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่เชื้อกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าหวนกลับมาระบาดอย่างรวดเร็วในจีนเริ่มตั้งแต่เมืองหนานจิงมณฑลเจียงซูภาคตะวันออกของจีนมีผู้ติดเชื้อมากเกิน300รายภายในระยะเวลา10วันอีกทั้งลามไปแล้ว15มณฑลในจำนวนนี้12มณฑลยืนยันว่าต้นตอมาจากเมืองหนานจิงนอกจากนี้ยังลามไปกรุงปักกิ่งเมืองหลวงอีกด้วยนะฮะสถานการณ์ก็ต้องบอกเลยว่ายังคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดจริงๆครับทุกท่านเพราะถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยเกิดมีการชะลอตัวหรือมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบมายังตลาด Forex ของเราก็เป็นได้เหมือนกันนะครับรวมถึงราคาทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันด้วยข้ามฝั่งมาที่สหรัฐอเมริกากันบ้างดีกว่าครับสหรัฐบรรลุเป้าฉีดวัคซีนโควิดให้ประชากร 70% แต่ช้ากว่ากำหนดการ 1 เดือนทำเนียบขาวแถลงในวันนี้ว่ารัฐบาลสหรัฐสามารถบรรลุเป้าหมายในการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 อย่างน้อย 1 โดสให้แก่ชาวอเมริกันซึ่งเป็นผู้ใหญ่จำนวน 70% ของประชากรทั้งประเทศอย่างไรก็ดีการฉีดวัคซีนดังกล่าวล่าช้ากว่าที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกำหนดไว้ถึง 1 เดือนทั้งนี้ประธานาธิบดีโจไบเดนในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมากล่าวไว้ว่าเขาต้องการให้ชาวอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่จำนวน 70% ได้รับการฉีดวัคซีนต้านโควิด -19 ภายในวันที่ 4 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันชาติสหรัฐทางด้านนายแพทย์พอล ออฟฟิศ สมาชิกสำนักคณะกรรมการอาหารและยาสหรัฐนะครับหรือว่า FDA กล่าวไว้ว่าเราจำเป็นจะต้องให้ชาวอเมริกันที่เป็นผู้ใหญ่จำนวน 80% ได้รับการฉีดวัคซีนเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่เนื่องจากไวรัสสายพันธุ์เดลต้าเป็นสายพันธุ์ที่สามารถติดต่อได้ง่ายมากๆเลยขณะเดียวกันครับค่าเฉลี่ยสุดนะครับล่าสุดเลยของการฉีดวัคซีนในสหรัฐอยู่ที่ระดับ 660,000 รายต่อวันซึ่งชะลอตัวลดลงจากระดับมากกว่า 3 ล้านรายต่อวันที่ทำไว้ช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับทุกท่านตอนนี้นะครับสถานการณ์ก็ต้องบอกเลยว่าที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มมีนักลงทุนนะครับขออภัยครับเริ่มมีประชาชนเนี่ยออกมาประท้วงแล้วนะแต่คราวนี้จะไม่ได้เป็นการประท้วงเหมือนเดิมสมัยก่อนหน้านี้เป็นการประท้วงเพราะว่าไม่อยากจะฉีดวัคซีนครับต่อต้านแต่ว่าล่าสุดแล้วนะครับทาง CNN World เนี่ยมีการรายงานมามีคนออกมาชูป้ายประท้วงแล้วนะว่าทำไมพวกคุณถึงไม่ไปฉีดวัคซีนกันคนที่ไม่ฉีดวัคซีนเป็นคนเห็นแก่ตัวอะไรทำนองนี้เลยนะฮะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับทุกท่านเพราะว่าตัวเลขโควิด -19 ผู้ติดเชื้อใหม่ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตอนนี้ก็กลับมาเพิ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสถานการณ์ยังอาจจะสร้างแรงกดดันให้กับตลาดได้ในบางส่วนเพราะว่าตอนนี้เท่าที่สังเกตดูจากพฤติกรรมราคาของดัชนีหลักทั้ง3ตัวแล้วจริงๆเนี่ยยังไม่ได้มีการสะท้อนถึงความวิตกกังวลออกมาแต่อย่างใดครับทีนี้เราไปดูในส่วนของตัวประเด็นแล้วก็ปัจจัยเรื่องของ geopolitics กันบ้างดีกว่านะครับภูมิรัฐศาสตร์โลกตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นเรื่องของเกาหลีนะครับเรามาดูทางฝั่งของสหรัฐกันต่ออีกสักนิดหนึ่งครับ นายอนาโตลีแอนโตนอฟเอกอัครราชทูตรัสเซียประจำสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐได้แจ้งให้นักการทูตของรัสเซียจำนวน 24 คนเดินทางออกจากประเทศภายในวันที่ 3 กันยายนที่จะถึงนี้หลังจากที่วีซ่าของพวกเขาหมดอายุลงนายแอนโตนอฟไม่ได้กล่าวว่าการที่สหรัฐประกาศขับไล่นักการทูตรัสเซียในครั้งนี้เกิดจากปัญหาความขัดแย้งใดเป็นพิเศษขณะที่รัฐบาลสหรัฐยังไม่ได้แสดงความเห็นใดๆครับนักการทูตทั้งหมดจะเดินทางกลับประเทศโดยที่รัสเซียจะไม่มีการส่งนักทูตคนใหม่เข้ามาทดแทนเนื่องจากสหรัฐคุมเข้มเงื่อนไขการออกวีซ่าในขณะนี้นายแอนโตนอฟกล่าวเอาไว้ทั้งนี้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและรัสเซียยังคงมีความตึงเครียดแม้ว่าประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐและประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียได้พบปะกันในการประชุมสุดยอดที่จัดขึ้นที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ 16 มิถุนายนที่ผ่านมาตัวนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับแต่ว่าสถานการณ์ตรงนี้คือ ยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตลาดของเราเท่าไหร่ครับข้ามฝั่งมายังเกาหลีกันบ้างดีกว่าครับล่าสุดแล้วสำนักข่าว TNN World มีการรายงานทางการเกาหลีใต้ยังไม่ตัดสินใจร่วมซ้อมรบกับกองทัพสหรัฐแต่เชื่อว่าเป็นการซ้อมรบนะครับจะไม่ทำให้สถานการณ์เนี่ยตึงเครียดหลังจากเกาหลีเหนือออกมาเตือนเกาหลีใต้ถึงการร่วมซ้อมรบกับสหรัฐท่ามกลางความสัมพันธ์ที่เป็นมิตรมากขึ้นระหว่างสองเกาหลี บูซึงซานโฆษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้แจ้งว่าเกาหลีใต้กับสหรัฐอยู่ในระหว่างการเจรจาเรื่องการซ้อมรบนะครับเพียงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องดังกล่าวและจะมีการตัดสินใจหลังจากพิจารณาเรื่องโควิด -19 การถ่ายโอนการควบคุมการปฏิบัติงานในช่วงสงครามและการสนับสนุนความพยายามทางการทูตเพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนบนคาบสมุทรเกาหลีด้านอีจองโจโฆษกหญิงกระทรวงเพื่อการรวมชาติบอกว่าการซ้อมรบประจำปีระหว่างสหรัฐกับเกาหลีใต้จะไม่ทำให้สถานการณ์ทางการทหารตึงเครียดโดยปกติแล้วเกาหลีใต้และสหรัฐจะจัดการซ้อมรบร่วมกันในภาคฤดูร้อนในกลางเดือนสิงหาคมเป็นประจำทุกปีแต่ทางเกาหลีเหนือออกมาประณามว่าเป็นการซ้อมรบเพื่อเตรียมทำสงครามกับเกาหลีเหนือก่อนหน้านี้คิมโยจองน้องสาวของนายคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือและเจ้าหน้าที่ระดับสูงพรรคคนงานเตือนเกาหลีใต้ว่าการซ้อมรบกับสหรัฐจะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองเกาหลีโดยคำเตือนของเธอมีขึ้นเพียงไม่กี่วันหลังจากที่เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้รื้อฟื้นการติดต่อสื่อสารอีกครั้งซึ่งเกาหลีเหนือได้ตัดการติดต่อนะครับเมื่อปีที่แล้วหากว่าใครจำได้นะครับนี่คือการสรุปข่าวสารเศรษฐกิจทั้งหมดครับนักลงทุนสวัสดีครับ